สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นหรือว่าเป็นก็ได้นะคะ แม่หมอสายมูนะคะ ผู้ใดสนใจสินค้ามูนะคะ เราก็มีโปรซื้อของแถมดูดวงนะจ๊ะ มูเรามีของมูมากมายลองทักมาถามนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากดูแบบดูดวงซื้อของแถมดูดวงหรือนะคะ โปรย่อมเยาก็มีนะจ๊ะ หรือใครอยากดูฟรีนะจ๊ะ วงเล็บฟรี ไปช่องสีดำนะคะ แม่หมอจะไลฟ์สดนะคะ 11 โมงเช้านะคะ เท่านั้นนะคะ ฟรีช่องนั้นจะไลฟ์สดนะคะ เพื่อใครอยากดูฟรีก็ไปช่องนั้นได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครอยากดูโปรย่อมเยาก็ทักมาแล้วกัน ใครอยากติดต่อแม่หมอนะ กดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมจะมีช่องทางติดต่อนะจ๊ะ ในแต่ละช่องนะคะ วงเล็บในแต่ละช่องนะคะ แล้วก็ใครอยากติดต่อแม่หมออยากสอบถามอะไรก็กดเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มเติมนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะจ๊ะ แม่หมอสายมูเนาะนะคะ ใครสนใจของมูก็ทักมาแล้วกันเนาะนะจ๊ะ มีมากมายหลากหลาย แล้วแต่คุณจะถามเอาแล้วกัน บางทีว่าหลายหลายยาวโพดนะคะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนเลยที่เข้ามาติดตาม โดยเฉพาะคนใหม่เด้อค่ะเด้อ มักสไตล์การอ่านไพ่แม่หมอแบบป่วงๆบ่คือผู้ใดมีคนเดียวในโลกนะจ๊ะบ่เอาทั่วโลกเลยมีคนเดียวบ่มีผู้ใดก๊อปปี้แม่หมอได้แน่นอน รับรองสไตล์แตกต่างแหวกแนวว่าซั่น <laughs> อยู่หัวรออยู่ผู้เดียว <laughs> เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยจ้ะมื้อนี้เวลานี้เฮาสิให้เราเรื่องในหัวข้อความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอ้อนวอนร้องขอไหมว่าซั่นนะจ๊ะ คุณอ้อนวอนร้องขอแบบใดไว้ก็บ่รู้ละเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คุณอ้อนวอนร้องขออะไรไว้หรือเปล่า แต่เรามาดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณเป็นเช่นไร อยากรู้และอยากรู้ว่าสั้นนะคะ ขอดูก่อนพลังงานของคุณใบแรกไพ่ The Empress นะคะ ว้าวไพ่ The Empress คุณเป็นคนที่สวย มีเสน่ห์ เกิดวันศุกร์ มีความพร้อม มีความมั่งคั่ง มีตังค์มีเงิน มีเสน่ห์ มีนาเมตตา มีพร้อมทุกด้าน ผู้ใดเข้ามาก็มี คิดว่าคุณเนี่ย มีพร้อมทุกด้านเลย มีบารมีด้วยนะคะ พร้อมให้ พร้อมเปย์ พร้อม support นะจ๊ะ ประมาณนั้น The Empress สุดยอดเลยค่ะ พลังงานเหลือล้นเลยนะคะ แล้วก็พลังงานดีๆนะคะ ใครมองเข้ามานี่ ต้องจึ้งอ่ะ เข้าใจคำว่าจึ้งบ่คำว่าต้องสะดุดหยุดอยู่ที่คุณเนี่ย สะดุดกอยาหรือสะดุดหยังกะยาล่ะ แต่รู้ว่าต้องสะดุดหยุดอยู่ที่คุณนะ สะดุดหยังกะซางนะคะ <laughs> รู้แต่ว่าต้องหยุดอยู่ที่คุณต้องหยุดมองอ่ะ ด้วยความมีออร่าจะเต็มทั้งชายและหญิงเลยจ้ะพลังงานดีๆนะ พลังงานของคุณนะคะ มาต่อค่ะ พลังงานไพ่ใบที่สองว้าว Two of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณเป็นคนที่ รักคนรักหรือ support รักคนรักมากกว่าตัวเองก็ได้นะคะ คุณจะเจอรักที่ดีนะแม่หมอเชื่อว่าพลังงานของคุณเนี่ยพร้อมจะได้รักที่ดี จะเจอรักที่ดีจะเจอรักที่คู่ควรจากจะได้รักที่ สวรรค์จัดสรรมาให้ก็ได้หรือคุณอยากจะเจอรักแท้ก็ได้นะตัวคุณเองเพราะคุณเป็นคนที่มีความพร้อมแล้วเนาะเงินอาจจะพร้อมแล้วเลยอยากได้รักที่รักแท้รักที่แท้ทรูก็ได้นะประมาณนั้น Two of Cups คุณรักเขาเขาก็รักคุณสวรรค์จัดสรรสวรรค์สรรสร้างไหมคุณร้องขอแบบนั้นไหมคะเรามาดูต่อค่ะโอ้ my god มีความพร้อมทุกด้านแล้วก็อยากได้รักที่ดีแม่นปะ ว้าว Queen of Pentacle โอ้โหนะความรวยมาเลยค่ะคุณเป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้านอีหลีเนาะหาเงินมีเสน่ห์มีอำนาจมีนะเมตตาความรวยก็หาได้เงินก็หาดีฉะนั้นนะคะไม่มีที่ติ พลังงานแบบนี้ใครบ้างบ่อยากได้ยกมือขึ้นนะคะถ้าแม่หมอมีคนหักแบบนี้กระโดดกอดคอ ตายเลยนะคะตุยเลยประมาณนั้นนะคะฉะนั้นคุณมีความพร้อมเงินก็หาได้ความ การเงินบ่มีปัญหาสำหรับคุณนะคุณพร้อมที่จะเป็นรักที่ดีคุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะจ๊ะประมาณนั้นมาดูต่อค่ะอยากรู้อีกนะคะโอ้พ่อค้าแม่ค้าหัวการค้านักธุรกิจได้หมดวสันนะคะโอ้ The Emperor สุดยอด คุณจะเจอคู่ที่ดีนะบอกเลย ตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะคะบารมีจัดเต็มอยู่ในจุดที่สูงนะคะบารมี คุณถ้าคุณอยากจะได้คู่คุณต้องได้คู่ที่ศีลต้องเสมอกันกับคุณทำงานก็ต้องเก่งหาเงินก็ต้องเก่งทุกอย่างต้องได้หมดนะคะ คือต้องครบพร้อมองค์ประกอบเหมือนกันกับคุณเลยประมาณนั้นนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะพลังงานของคุณนะเป็น The Emperor หน้านิ่งอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ perfect การเงินก็ดีหาเงินก็เก่งบารมีก็ได้หมดวสันนะคะทุกช่องทางวสันขออีกหนึ่งใบพลังงานของคุณ โอ้ my god ไพ่ขึ้นนะคะ The High Priestess The High Priestess นะคะคุณเป็นคนที่เลือกที่จะอยู่สันโดษก็ได้ คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตโสดๆมาโดนก็ได้ คุณเป็นคนที่เลือกที่จะอยู่สันโดษคนเดียวก็ได้นะต่อ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้แล้วก็มีตำแหน่งมีอำนาจมีบารมีมีความพร้อมหมดหรือถือพรหมจรรย์รอคนที่หรืออยู่โสดรอคนที่ใช่ก็ได้หมดนะคะได้หมดนะพลังงานดีอ่ะคุณเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติเข้าใจความคิดแต่งตัวเก่งหาเงินเก่งชีวิตดีโอ้ my god นะคะพลังงาน energy สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยจ้ะเงินความรวยความเก่งความอำนาจบารมีจะเต็ม ฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาที่คุณอยากได้อ้อนวอนร้องขอเป็นคู่รักที่ดีเป็นคนรักที่ดีเป็นคนรักที่ support คุณมองตาแล้วรู้ใจคุณเป็นคนที่มี energy ความเก่งความรวยความฉลาดความออร่า เข้าใจธรรมชาติชีวิตเข้าใจคู่เนี่ย เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ที่คุณอ้อนวอนร้องขอหน้าตาสิเป็นยังไงอยากรู้เหลือเกินไพ่ใบแรก10ดาบ oh my god โอ้บ่แม่น10ดาบเก้าดาบนะคะ ขอประทานอภัย โอ้เก้าดาบ คนคนนี้เครียด หรือนอนบ่หลับกระสับกระส่ายนะคะ หรือคนรักเก่าคุณไหม ต้องมีประเด็นนะคะ ไม่งั้นนอนไม่หลับ ไม่งั้นก็จะต้องนอนหลับแม่นบ่คนรักเก่าเป็นไปได้นะจ๊ะเก้าดาบนะคะมาต่อค่ะ นอนบ่หลับกระสับกระส่าย เป็นคนรักอิสระเป็นคนเจ้าชู้ได้เห็นไหมเครียดเพราะว่าคุณไม่ให้โอกาสใช่ไหม เขาดึงมาแล้วแต่ดึงแต่คนเจ้าชู้ใช่ไหมมาให้ใช่ไหมเอ่ยนะคะ เป็นคนรักอิสระหรือยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ประมาณนั้นได้หมด คนถิ่นแดนไกลคนต่างชาตินะคะ คุณเดียวกับคนไกลได้หมดนะ เป็นคนรักอิสระ คนยังไม่พร้อมมีคู่อะนะ คนที่ชอบเดินทางบ่อยนะคะ โอ้ Page of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นเด็กกว่าคุณนะ เป็นเด็กกว่าคุณ โอ้โห energy เด็ก เอาแต่ใจชอบเที่ยวชอบสนุก ชอบสวนเสเฮฮาประมาณนั้นนะคะ ชีวิตแบบเอาแกนสารบ่ได้แต่รักคุณนะ oh my god แต่รักคุณอะ oh my god รักแบบไหนอ๋อรักแต่ยังไม่พร้อมที่จะมีคู่เนาะเขาเรามาดูต่อนะคะ รักคุณอะ10ถ้วยเลยอะรักคุณเป็นไปได้อยู่บ่อุ้ยเป็นไปได้อยู่บ่เครียดกับการที่คุณไม่ให้โอกาสใช่ไหมเครียดกับการที่คุณหมางเมินใช่ไหมแต่รักคุณนะ10ถ้วยนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อนะ อยากรู้นะคะว่าจริง ๆ คุณก็เก่งเบอร์เนี้ยถ้าปล่อยให้หลุดมือนี่น่าเสียดายนะ เรามาดูพลังเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์กันดีกว่านะคะ รักคุณอะนะ ขอดูเซ Page of Swords นะคะ มีประเด็นกันแน่นอน มีการห้ำหั่น มีการทะเลาะ มีความทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น มีการตอบสนองไม่ได้ดังใจประมาณนั้นนะคะ มาเบิ่งต่อค่ะอยากรู้ The Tower จบกันไม่เป็นท่า เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากควบคุมความสัมพันธ์นะคะ แม่หมอว่าเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะ เพราะคุณเป็นคนที่มีสติมีปัญญาขนาดนั้น คุณคงไม่ไปโกรธกับคำว่าคนที่รักอิสระไม่พร้อม แต่แม่หมอว่าน่าจะเจ้าชู้จบ น่าจะเพราะเจ้าชู้มากกว่านะคะมาต่อค่ะไพ่ขึ้นโอ้ King of Swords นะคะ King of Swords กับPage of Swords โอ้โหแรงพอกัน ถ้าคุณเป็น King of Swords คุณพร้อมตัดพร้อมจบรักคำไหนคำนั้นนะคะ แต่คุณแบบเป็นคนเอาจริงเอาจังกับคำพูดในการกระทำคำพูด ทุกอย่างต้องจับต้องได้จริงจังไม่มีคำว่าเล่นประมาณนั้นนะคะ รักคำไหนคำนั้น แต่เขาอาจจะไม่ใช่ Strength ราศีสิงห์โอเบอร์แมน The Temperance ค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะอะไรมาดูเซความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง The Temperance ราศีธนูนะคะ เพราะอะไร เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แค่ส่อง จบกันไปได้แค่ส่อง เขาอยากเปลี่ยนแปลงก็ได้หรือชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงก็เลยต้องจบเพราะกับคุณก็ได้นะคะ ต่อนะอันนี้นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่อยากได้โอกาสอยากขอโอกาสนะ อยากเริ่มต้นใหม่อยากขอโอกาสอยากได้โอกาสค่ะ แม่นี่มีแนวโน้มได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ กันใหม่นะ พอไพ่ขึ้นทั้งหนึ่งดาบไพ่ขึ้นทั้งหนึ่งไม้นะคะหนึ่งกระทาแล้วเรามาดูต่อนะคะ Eight of Swords นะคะการเริ่มต้นใหม่อยากได้โอกาสการส่องกันครั้งเนี้ยอยากส่องอยากเริ่มต้นใหม่อยากไปต่อแล้วจะเป็นยังไง แต่ความรักอะเคยมีให้อะ คือความรักมันไม่เหมือนเดิมแล้วทำให้กันเจ็บอะมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะความรักไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแล้วอะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บอะ คือแบบบ่มีที่เสียบหรอกนะคะดูต่อค่ะ ไพ่ขึ้น Page of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขายังมี passion กับคุณนะไม่ว่าเขาจะหันหลังให้หรือมีประเด็นกันใดๆแล้วจะลงเอยกันยังไงอยากรู้หรืออยากรู้เหลือเกินมาเบิ่งเนี่ยอยากรู้นะคะ อยากกลับมา support ค่ะ อยากกลับมาชดเชยให้ค่ะ ที่เขาไม่เคย support คุณที่ทำให้คุณเจ็บที่เดินที่ไม่ได้แคร์ที่ไม่ได้ใส่ใจอยากกลับมาอยาก support ทั้งๆรอให้คุณอ้อนวอนร้องขอให้คุณอยากต้องเขาอยากให้คุณอ่ะอยาก ขอความช่วยเหลือจากเขาแต่คุณไม่เป็นไงคุณยืนได้ด้วยแข้งขาของคุณเองอ่ะคุณหาเงินเก่งคุณบ่สนใจอยู่แล้วกับเงินของเขาแต่ก็นั่นแหละเขาก็อยากได้ให้คุณอ่ะมี moment ขอความช่วยเหลือจากเขาบ้างแต่คุณก็บอนะจ๊ะประมาณนั้นนะคะเพราะอะไรทำไมคุณถึงบอนะคะโอ้คุณมีตังค์อ่ะ คุณหาเงินเองได้คุณอยู่ได้คุณรวยด้วยตัวเองคุณมั่งคั่งด้วยตัวเองอ่ะถ้าการจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับฉันครั้งเนี้ยเขาต้องเป็นบุคคลที่จริงใจเข้ามาในความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ เอาแบบชนิดหน้าไหว้หลังหลอกบ่ต้องเว้ากันเลยจ้ะประมาณนั้นนะคะคุณพร้อมจบค่ะถ้าแบบหน้าไหว้หลังหลอกนะคะแม่หมอเชื่อว่าคุณพร้อมจบนะเพราะคุณหาเงินเก่งเห็นไหม Seven of Cups เนี่ยคือการหน้าไหว้หลังหลอกว่าเอาค่ะถ้าคิดจะแบบหน้าไหว้หลังหลอกเล่นเล่นหัวหัวป้ายหนาค่ะบ่ต้องเสียเวลาค่ะถ้าไม่จริงจังจริงใจก็บ่ต้องเข้ามาค่ะเจ็ดถ้วยนะคะเขาน่าจะเป็นมีตัวเลือกเยอะแต่นะคะ ก็ทำงานเก่งเนาะทำงานเก่งตัวเลือกหลายมี passion แต่ energy น่าจะด้อยกว่าคุณนะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ King of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Seven of Wands เขายังอยากลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ยังอยากลงทุนยังอยากไปต่อยังอยากมีคุณว่าสั้น เอิงเอยเอิงเอยและเอิงเอยแล้วเรามาดูกันนะจ๊ะจะลงเอยเส้นลายว่าสั้นนะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ทั้งริเกทั้งคำเวามาหมดเลยนะคะ ทั้งอีสานทั้งลาวมาหมดเลยว่าสั่นนะคะ มาดูต่อนะคะว่าสิจบยังไงอยากรู้เหลือเกิน แนวโน้มจุดจบของคุณสองคนนะคะ ที่คุณอ้อนวอนร้องขอเนี่ยจะจบจังได้ คุณมีภาวะหยุดนิ่งใส่ใช่ไหม ไม่พูดไม่จา คุณเบื่อกับการที่จะมานั่ง contact กับคนเจ้าชู้ใช่ไหม ไม่มี passion อีกต่อไปว่าสั่นเอาแล้วเรามาดูสิเขาจะทำยังไง อุ๊ย อยาก take action อยากมีคุณอะหรือเขารวยหรือคุณเดียวกับคนรวยก็ได้นะ หรือคนหนึ่งไม่ใส่ใจอีกคนหนึ่งไปโฟกัสความรวยก็ได้นะ ได้หมดนะคะ มาต่อค่ะ The Chariot ราศีกรกฎ คุณเดียวกับคนถิ่นแดนไกลแน่นอน คนที่อยู่ไกลๆ คนที่อยู่คนละจังหวัดประเทศได้หมด คนประเทศไทยก็ได้ หรือเป็นคนต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะ เขาจะมีการ plan มาหาคุณนะ ถ้าไม่พูดไม่คุยแค่ออนไลน์กับว่าจบอะค่ะ ประมาณนั้นจะมีการเดินทาง อุ้ยคุณนี่ดูดีมาก ดูสวย ดูแซ่บ ดูมีตังดูหล่อมาก ดูมี charming ดู perfect อะหล่อเลือกได้สวยเลือกได้หล่อเลือกได้สวยเลือกได้เลยแหละ ประมาณนั้นนะคะ มีตัง luxury นะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ เขามีความรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยเขาจะเอาจังใดดีจะไปต่อหรือพ่อสำนีเสียวยึกยึกยักยักเสียหยังกับว่าเฮ็ดนะคะ เกอะเกอะกังกังเข้าใจบ่คะว่าเกอะเกอะกังกังนะคะสิตัดสินใจบ่แน่บ่นอนน่ะเสี่ยวจังใดดี ความฮักก็จบไปแล้ว แล้วคุณสิให้โอกาสบ่นู่นนี่นั่นเสี่ยวจังใดดีสีบ่กล้าแท็กกับบ่กล้า หรือจังใดเพราะคุณดูสวยขึ้นดูคุณไม่เหมือนเดิมไงใครสิคือผู้ใดสิคือเก่าล่ะคะบ่มีผู้ใดคือเก่าดอกถึกทำร้ายปังตุยปานนั้นผู้ใดสิมานั่ง welcome ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะผู้โดยสารโปรดทราบฉัน open ตลอดนะคะ คงบ่มีผู้ใดเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณถูกทำร้ายด้วยด้านร่างกายและจิตใจคนที่ทำร้ายคุณยิ่งเป็นคนรักแล้วคงไม่มีคำว่า welcome all the time นะจ๊ะคงไม่มีนะจ๊ะแม่หมอคงนึก feel นี้ไม่ออกนะคะ เขาคงจะเข้าได้คงอยากคาดหวังให้คุณพูดคำว่า ยินดีค่ะที่รัก เข้ามาในความสัมพันธ์ตลอด 24 ชั่วโมง เข้ามาแล่นด้วยหัวใจฉันได้เลยนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะ เขาอาจจะคาดหวังแจ็คสันก็ได้นะ <laughs> ด้วยความเป็นจริงแล้วคงเป็นไปบ่ได้ประมาณนั้นนะคะ แล้วเรามาดูนะคะ จุดจบที่คุณอ้อนวอนร้องขอเนี่ยสิเป็นยังไงอยากรู้ว่าสั้นไพ่ใบนี้อุ้ยคุณยังรักเขาอยู่เหรอคะ คุณอยากได้โอกาสเหรอ อยากให้เขากลับมาขอโอกาสเหรอ หรืออยากให้เขากลับมาขอโทษ หรืออยากให้เขากลับมาใช้หนี้ <laughs> ได้หมด <laughs> มาคือการกลับมาครั้งนี้นะคะ เห็นไหม ถ้าคุณยังเปิดโอกาสนะ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ เขาจะมาขอโอกาสอีกครั้ง จะมาเตาะมาต้อยมาจีบนะคะ จะเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสอะไรใดๆทั้งสิ้นได้หมดนะคะ โอ้โห my god มาดูต่อค่ะ อยากรู้ เป็นรักที่จริงๆ เป็นรักที่ดีนะ รักของคุณสองคนเนี่ย การกลับมาครั้งเนี้ย เป็นรักที่ดีนะ แม่หมอเชื่อว่าเป็นรักที่ดี เพราะว่า Three of Cups สำรับเนี้ยมีแค่เขาคนเดียวอะ เพราะปกติ Three of Cups สำรับอื่นจะมี3คน แต่ของสำรับเนี่ย คือถ้าเขากลับเข้ามาในความรักครั้งนี้คือมีรักเดียวให้คุณนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ คือการกลับมาครั้งนี้คืออาจจะตื่นรู้แล้วก็ได้ แต่ก็เครียดนะคะว่าคุณนะจะให้โอกาสไหม ประมาณนั้นนะคะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณเป็นรักที่ดีให้กับเขานะคะ ประมาณนั้นนะคะ เดทราศีพิจิกบอก เดทราศีพิจิก จบไปแล้วล่ะความรักความสัมพันธ์จบไปแล้วจ้า ความรักครั้งเนี้ย จบสนิทไปแล้ว แต่จะ rebirth ได้ไหม ขอดูหน่อยแซะ ถ้า rebirth ได้ก็ ถ้าดี rebirth ได้ไหมคะ ขอดูแซะ Page of Pentacles คือการกลับมาขอโอกาสนะคะ กลับมายังจะมีความมั่นคงมาหยิบยื่นให้ไม่มาตัวเปล่า แน่นอน จะมาพร้อมความมั่นคง มีเงินหรือมีของฝันของฝากมาแถมนะจ๊ะ จะมีการติดต่อกลับมานะ มาครั้งนี้น่าจะชัดเจนนะคะ ไม่มาแต่คำพูดนะ พูดเล่นๆไม่ของจริงต้องมาด้วย ต้องจัดหนักแล้วล่ะเนี่ย บ้านสักหลังรถสักคันนะ <laughs> บ้านสักหลังรถสักคันนะคะ ฉะนั้นนะคะ ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ อย่าเสียเวลาเปล่านะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ จะมีการกลับมาแบบเร่งด่วนของใครคนนั้นนะ ถ้าติดต่อมาแล้ว ถ้าคุณโอเค say yes คุยรู้เรื่องนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ จะแบบบรอโดดนะ ที่การกลับมาครั้งนี้คือ ถ้าติดต่อมาแล้ว ถ้าคุณอนุญาต ถ้าคุณโอเค ถ้าคุณนู่นนี่นั่น ก็ได้หมดนะคะ ฉะนั้นก็จะรีบมาแบบเร่งด่วนนะคะ แล้วจะจบจังใดล่ะ โอ้ คุณช่างดูมีเสน่ห์เหลือเกินเนาะ ลึกลับซับซ้อน ตอนนี้เดอะมูนฟังนี่บ่ได้เด้อ เดี๋ยวสิโดนปิดอีกนะ ตอนนี้คุณก็ลึกลับซับซ้อนเหลือเกินมีเสน่ห์ หรือคนทำงานสายมูไปเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอดูเซแล้วจะจบอย่างไร คนรักเก่าจะกลับมาขอโอกาสนะ แม่หมอเชื่อว่าคนคนนี้ยังมีความมั่นใจว่าเป็นไปได้ ว่าคุณยังรออยู่นะ ประมาณนั้น แล้วเขาถ้าคุณยังบางครั้งคุณก็รอเขาก็ได้นะคะ โอ้ The Star ราศีกุมนะคะ ฉะนั้นแม่หมอเชื่อว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คุณยังเป็นความหวังซึ่งกันและกันได้นะ ฉะนั้นแม่หมอคิดว่ามีโอกาสได้ไปต่ออยู่ที่ 70% 70% ที่เหลือก็เป็นรักใหม่นะคะ อันนี้คือถ้าหากคนเก่าที่เคยเดินหันหลังคุณไปนะ จะด้วยเหตุผลใดไม่รู้ แต่เขาจะกลับมานะคะ เขาเดินออกจากชีวิตคุณไป แต่เขาต้องกลับมาเองได้นะคะ ฉะนั้นเรามาดูซิจบอย่างไรเอาง่ายๆ อันนี้คือ9ถ้วย 9ถ้วยสำรับนี้ก็คือ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับข่าวสารจากใครคนหนึ่งนะ เห็นนางฟ้านางสวรรค์หอบมาเลยเห็นปะเหาะมาเลยจ้ะ เอาข่าวดีมาให้คุณ นำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ อาจจะเป็นรักแท้ครั้งนี้ก็ได้นะ แต่แม่หมอเชื่อว่าการกลับมาครั้งเนี้ย ถ้าทะเลาะกันอยู่นะ ลองหันหน้าคุยกันค่ะ แล้วคุยกันแล้วรู้เรื่องไหมคะ เดี๋ยวดูซิ จะได้จบจากเทียยาวแล้ว ขอดูหน่อยนะคะว่าคุยกันรู้เรื่องไหม ก็คือต้องลดอีโก้ลงนะ ถ้าลดอีโก้ลงยังไงก็รอดนะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาเห็นไหม คือการพูดคุยการเจรจาการต่อรองแบบมีสันตินะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้ทุกอย่างลงตัวค่ะ แล้วจะได้ลงเอยคู่ไหม ดูซิ โอ้ my god คุณเป็นคู่กันเห็นไหมลงเอยคู่อ่ะ มีความอดทนให้กันนิดหนึ่งนะ คือถ้าหากเราทะเลาะกันมันก็มีบ้างแหละ ถ้าหากไม่ทะเลาะกันเรื่องหนัก เรื่องเหลือบ่าฝ่าแรงนะทุกคน คือต้องเข้าใจธรรมชาตินะคะ ถ้าทะเลาะกันถ้าไม่ใช่เรื่องเหลือบ่าฝ่าแรงก็นะ ไปได้ต่อนะคะ ถ้าเราหันหน้าแก้ไขแล้วทุกอย่างลงตัวค่ะ แต่แม่หมอเชื่อว่าเป็นคนเก่ามากกว่าคนใหม่นะคะอ่ะอีกหนึ่งใบ เห็นไหม เป็นวิบากกรรมเป็นบุญหรือกรรมนี่แหละนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกัน ได้ทะเลาะได้มีประเด็นแต่ท้ายที่สุด คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันหรอกนะแม่หมอเชื่อว่าคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะ เพราะว่าโชคชะตาจะทำให้คุณสองคนได้ไปต่อกันนะอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วก็จบค่ะโอ้คุณคู่ควรจะได้รักที่ดีนะ คุณกับเขาคงหนีกันไม่พ้นน่ะ เห็นไหม The World คนเกิดวันเสาร์ได้ คุณคู่ควรจะได้รักที่ดี ถ้าการกลับมาครั้งนี้เขาต้องเป็นรักที่ดีให้กับคุณน่ะ เขาต้องพร้อมเปย์พร้อม support พร้อมช่วยเหลือค่ะ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ แต่คนเป็นคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันหรอกค่ะ ถ้าคุณยังอ้อนวอนร้องขอว่าให้เขามาเคลียร์ แค่คำขอโทษ แค่คำใดๆ เขาจะมาทำนะคะ แต่ถ้าคุณแบบอยากให้อ้อนวอนร้องขอให้เขากลับมาชัดเจนกับคุณท้ายที่สุดเขาก็จะกลับมาชัดเจนนะคะ แต่ถ้าคุณอ้อนวอนร้องขอสิไปไซก็ไป อันนั้นก็คืออาจสิบ่ได้เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกคือเป็นไพ่กรรมขึ้นมาเนาะ ทุกอย่างมีกรรมและบุญกำกับไว้เนาะนะคะ ฉะนั้นนะคะ แม่หมออยากให้ทุกคนตั้งสติทุกคนนะคะ เพราะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา The Wheel of Fortune ไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใดอ้อนวอนร้องขอสิ่งใดว่าซั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรให้คุณนะ ถ้าคุณอ้อนวอนร้องขอให้เขากลับมาขอโทษ ก็สิมาขอโทษนะคะ ก็จะเหวี่ยงกลับมาให้คุณขอโทษ แล้วก็ถ้าหากคุณแค่อยากแต่งงานกันมีโอกาสนะ เพราะว่าเขาจะชัดเจน เพราะเป็นคู่ครอบครัว กรรมทางครอบครัวหมดก็จะหลุดพ้น แล้วก็จะได้มีครอบครัวที่มีความสุขนะ เพราะเขาก็รักคุณอยู่นะ แต่นะด้วยเหตุผล 1 2 3 ก็ว่ากันไป ฉะนั้นนะคะ คุณร้องขออ้อนวอนแบบใดได้ คุณสิได้แบบนั้น อยากเขามาใช้หนี้ก็สิได้อยู่นะจ๊ะ แต่นะจ๊ะ อย่าวงเล็บ อย่าวงเล็บ อย่าอินหลายนะ แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนตั้งสตินะ ในการรับชมฟังคลิปนะคะ ใครสนใจอยากติดต่อแม่หมอกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากดูดวงฟรีเข้าไปที่ช่องสีดำ 11 โมงเช้า แม่หมอไลฟ์สดนะคะ และถ้าใครอยากถามอะไรใดๆ ก็กดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติม สิมีช่องทางติดต่อแม่หมอนะจ๊ะ เอาเป็นนั้นว่าขอบคุณทุกๆคนเลยที่ติดตามทั้งใหม่และเก่านะคะ แล้วก็ขอบคุณทั้งทุกคอมเมนต์เลยจ้า ขอบคุณมาก แล้วก็นะคะ ก่อนจบก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับและขาดบ่ได้ ขอให้รักดีๆ ไล่ล่าทุกคนเลยค่ะ โชคดีจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ